กิจกรรมการพัฒนาอาหารสัตว์ให้มีคุณภาพภายใต้การขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดอำนาจเจริญในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร นายนราธิป แก้วกล้า ตำบลไม้กลอน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 84 8 กำหนดให้รัฐต้องดำเนินการคุ้มครองและรักษาประโยชน์ของเกษตรกรในการผลิตการแปรรูปและการตลาดส่งเสริมให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทนสูงสุดส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกรในรูปของสภาเกษตรกรเพื่อวางแผนเกษตรกรรมและรักษาผลประโยชน์ร่วมกันของเกษตรกรโดยการเริ่มจากกลุ่มขนาดเล็กยกระดับไปสู่ระดับตำบลและร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาการแก้ปัญหาภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างยั่งยืนสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญได้จัดเวทีสำหรับเกษตรกรที่จะได้ร่วมคิดวิเคราะห์ปัญหาความต้องการของตนเองพร้อมคิดหาแนวทางพัฒนาแก้ปัญหาความต้องการดังกล่าวรวมทั้งประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือในการพัฒนาแก้ไขและจัดเวทีประชาคมรับฟังข้อมูลข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากเกษตรกรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญจึงได้จัดกิจกรรมการพัฒนาอาหารสัตว์ให้มีคุณภาพภายใต้การขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดอำนาจเจริญวงเล็บโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดอำนาจเจริญพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 และการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างทางการเกษตรโดยเริ่มจากกลุ่มขนาดเล็กระดับหมู่บ้านและเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญให้กับเศรษฐกิจฐานรากระดับตำบลอย่างยั่งยืนกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการบูรณาการความร่วมมือจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อำนาจเจริญมีเป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 30 ราย วิทยากรจากทีมศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อำนาจเจริญบรรยายหัวข้อ 1,000 พืชอาหารสัตว์ที่สำคัญและการนำไปใช้ 2 การพัฒนาอาหารสัตว์ให้มีคุณภาพ 3 เทคนิคการผลิตอาหารสัตว์และภาคทฤษฎี ผลที่คาดว่าจะได้รับชุมชนได้รับการพัฒนาอาชีพในชุมชนและมีแผนพัฒนาอาชีพเป็นของตนเองและเกิดเครือข่ายองค์กรเกษตรกรเชื่อมโยงและพัฒนาความร่วมมือในด้านการผลิตทางเกษตรกรรมการแปรรูปการตลาดและการบริโภคเพื่อการยังชีพระหว่างเครือข่ายองค์กรเกษตรกรกับภาครัฐและเอกชน